นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาเขกาเมจะรูเปคิริสีครตเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตะลุนะคาเน เยหาวันทุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยัคคันทัปปนาคา เยทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโอเมสุนันตุธัมมสาวนากาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมสวนากาโล อายัมปทันตา สาธุเทวดาฟ้าดินทั้งหลายจงลงมาเป็นสักขีพยานด้วยเถิดมื้อนี้วันนี้ขออาราธนาองค์ครูของข้าพเจ้า ครูคาถาวิชาปากเข็ด108 พันเมือง ซึ่งจะได้ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ในวันนี้เพื่อเขาจะได้ร่ำเรียนไปให้ปีเป็นสิริมงคล ให้เกิดความร่ำรวยแก่ลูกศิษย์ ให้มีเงินมีทองคนนับหน้าถือตาขอบารมีครูธรรมพญาปากเข็ด108 พันเมืองจงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในด้านโชคลาภ ด้านเงินทองด้านเศรษฐีไหลนองเทมาเงินทองไหลนองเทมาผู้คนทั้งหลายแห่แหนเข้ามาดัง108 พันเมืองกินบ่บกโจก กินบ่บกโจกบ่ลงเด้อคุณครูบาอาจารย์อัฏฐาตะจาเตตายะสะปฏิเกกาโรนคตัง เอตานะคตังเปติเปตาสมตะเทวากัมมยโสอิติยโสอลัคนยโสปิติยหายโส อุเลปุลาสุขังปฏิหังเตกายัสสะกติเอตาปฏิหาร พุทธสังเมปะสุ ชาตังนมะโอ นะปะโส พุทธาตังเยทาอุปทา ทาอามุสาเวละมะอุพุทธสังเมปะสุชาตังนมะโอ นาปะโส พุทธาตังเยทาอุปทาทาอามุ สาเวระมะอุ พุทธาสังเมปาสุชาตังนมาอุ นาปาโสพุทธาตังเยทาอุปทาทา